อันได้กว่ากับอบต.เกาะหมากได้ทำการเพิ่มแสงสว่างให้กับชุมชนหมู่บ้านช่องฟืนครับที่มีการลองขอไปกับจำนวน1จุดบริเวณบ้านช่องเนียนกับช่องฟืนหมู่2ของเรากับเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านครับ สวัสดีครับผมเจอนายสวัสดิ์ นามสกุลสังเมียนนะครับ ตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าชำนาญงานครับสังกัดกองช่างอบต.เกาะหมากครับผม ในหน้าที่หลักงานรับผิดชอบของผม หลักษาการหัวหน้า งานสาธารณูปโภคครับเรื่องไฟฟ้าและประปาทางวัดทางตำบลเกาะหมากนะครับในส่วนของเรื่องไฟฟ้าสาธารณะครับมีไฟอยู่ประมาณ 1,080 กว่าดวงครับตอนนี้ในตำบลเกาะหมากเรามีทางเสาสูงแบบกลุ่มทางหลวงแบบเสาแบบลอดที่แปดที่คล้ายๆลอดฟลูออเรสเซนต์ทั่วไปที่แปดคือเป็นหลอดประหยัดไฟถ้าเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ธรรมดามันจะมี ballast starter แบบหลอดที่แปดคือ จาก36วัตต์เหลือประมาณ18วัตต์ถึง16วัตต์ครับ ประหยัดไฟไปได้ ครึ่งต่อครึ่ง ในการทำงานรวมในห้านไฟฟ้าครับมันการทำไฟฟ้ามันก็ถือเป็นอันตรายครับพอเราก็ไม่สามารถมองเห็นในตรงนั้นได้ ว่าไฟมันนี่รั่วอีชอดในห้านของในด้านไฟฟ้ามีหนึ่งบ่ห้านติดตั้งห้านซ่อมแซม
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณมากครับ ทางอบต.เกาะหมากของเราเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยเลยมีการจัดซื้อรถกระเช้าขึ้นมา เพื่อให้พนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้มีความปลอดภัยที่สุดขอบคุณท่านบริหารและคณะผู้บริหารสนับสนุนเครื่องมือในการลดขึ้นมาเพื่อซ่อมไฟเพื่อความปลอดภัยของพนักงานทุกคน